สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง kaning channel อีกแล้วนะคะวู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  ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะคะทุกคน เราก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปทำอาหารเช้ากินกันนะคะ เดี๋ยวไปดูในตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรให้ทำได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลย ดูสีไหนดูสีตู้เย็นมีอะไร มีแหนม ทำอะไรกินดีอ่ะ มีไข่ด้วย มีผักไหมดูสิ ไม่มีอ่ะ มีแต่มะระ อู้ มีกะหล่ำปี ทำไอ้นี่กินกันดีกว่า แค่เห็นแหนมก็รู้แล้วว่าจะทำอะไรกินนะคะ วันนี้เราจะทำข้าวผัดใส่แหนมนะ แล้วก็ใส่กะหล่ำปีไปด้วย เพื่อเพิ่มผัก <laughs> เข้าไปในข้าวของเรานะคะ เราก็จะมีผักกินจะได้ครบ 5 หมู่ ครบหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะครบแหละ มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็แหนมนี่อะไรอ่ะ อ๋อ เนื้อสัตว์ไง เออ เนื้อสัตว์มันเป็นอะไรอ่ะ โปรตีน โปรตีนก็ไข่ คาร์โบไฮเดรตก็ข้าวใช่ไหม เนื้อสัตว์เป็นอะไรกันช่างมันก็ <laughs> หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า อุปกรณ์ของเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ ก็มีกะหล่ำปีซอยเป็นฝอยๆ มีแหนม บีๆก่อนนะคะ แล้วก็นี่พริกกับกระเทียมแล้วก็หอม ไม่รู้ว่าเขาใส่หอมหรือเปล่านะ แต่ว่าใส่ไปแล้ว ใส่ไปเถอะ น่าจะอร่อย แล้วก็จะมีไข่หนึ่งฟองกับข้าว แค่นี้เองเมนูเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็จุดไฟ ตั้งเตาเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไป ฟึบ โอ้ น้ำมันเยอะจัง เมื่อกี้น้ำมันเยอะเกิน เอาไปเทมา แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป พริก กระเทียม หอมที่เราใส่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนนะจ๊ะ คนให้มันรู้สึกว่าหอมหอมนะ แค่หอมกับกระเทียมก็หอมแล้วอะ น่าจะอร่อย <laughs> โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ใส่ลงไปจ้า คนจ้า แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปให้หมดเลยทีเดียว ใส่ไปเลย มั่วตัวปะ มั่วตัวมาก <laughs> คนคนคนให้รู้สึกว่าผักมันสุกแล้วนะ เดี๋ยวพอเวลาใส่ข้าวแล้วมันจะไม่สุก คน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 ไปเรื่อยๆจ้ะ โอเค แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า แล้วเราก็ปรุงรสนะจ๊ะ ใส่ซอสเห็ดลงไปด้วย เห็ดหอมนะ เห็ดหอม เห็ดหอมค่ะ ใส่ซอสภูเขาทองหรือเปล่า ใช่ปะ ใช่ ซอสภูเขาทองลงไป อันนี้น้ำตาลนะทุกคน ใส่น้ำตาลลงไป ปรุงเสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ชิมจ้ะ อร่อยแล้ว ได้ ขอใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดนึง คนจ้ะ สีเข้มขึ้นแล้ว ดูดีอะ
มาค่ะ กินข้าวกันจ้าข้าวเช้าของเรานะจ๊ะ ในที่สุดก็เสร็จแล้วหอมมาก นี่ เห็นปะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ย กุ๊กกุ๊ย กินไหม อ้าม อร่อยอ่ะ อ้าปาก อ้าปากแล้ว อร่อย กินแล้วไหม อยากกินแล้วสิ แหนมอร่อยมาก เหตุผลที่หั่นพริกแบบนี้ก็คือ เราจะได้เคี้ยวนะคะทุกคน มันอร่อยกว่า อืม อืม <laughs> อร่อยมาก <coughs> ทำเองก็ต้องชมเองนะ <laughs> ของกินก็ กินไม่ได้แล้วสิ เผ็ด ขาดไปนิดเดียวขาดไปแค่ เม็ดเดียว มันเคี้ยวไงมันก็เลยเผ็ด <laughs> ถ้าอยากกินเนี่ย ก็ไปลองทำกินดูนะ ไม่ต้องตามสูตรนี้ก็ได้นะสูตรนี้คือมั่วนะทุกคนแต่ว่าทำออกมาแล้วคือ อร่อยค่ะ <laughs> ข้าวนี้ในชีวิต ทำอะไรยุ่งยากเนาะ เช้ามาทำอะไรง่ายๆกินโอ้ แค่นี้ก็อิ่มแล้วออกไปทำงานได้แล้ว ออกไปใช้ชีวิตได้แล้วเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองแล้วก็อร่อยด้วย <laughs> เริ่มอิ่มแล้วเหมือนกันเนี่ย วันนี้กินข้าวเยอะอะ มันอร่อยไง เคี้ยวพริกอีกแล้ว น้ำมูกไหลเผ็ด ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะ กินไวมาก ไม่ถึง10 นาทีเลย คำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายทุกคน เขาบอกว่า คำสุดท้ายแฟนหลอกใช่ปะอ่ะกินปะไม่กินหรอก เออ หมดแล้วโบเบ นี่
โอ้ยอิ่มมาก <coughs> ใครอยากกินแบบนี้นะคะ ก็ต้องลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากมากมากถึงมากที่สุดอะก็ข้าวผัดอะทุกคนแค่ใส่แหนมลงไปก็คือได้แล้ว มีอุปกรณ์อะไรก็ใส่เข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลย เป็นข้าวผัด <laughs> อร่อยมาก แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบของตัวเองเลยนะ กินได้ทุกคน เราทำเองเราก็ต้องกินได้สิฮะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการทำอาหารมื้อเช้าในวันนี้ของนิ้งนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะคะ อยากให้นิ้งทำอะไรก็ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้นิ้งด้วยนะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนิ้งด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปของนิ้งต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ